สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นรถ sport rider ครับผมปี 2000 ครับ วางเครื่องใหม่ครับผมเป็นเครื่อง 1KZ ปั๊มไฟฟ้าครับ มาทั้งยวงครับเกียร์ออโต้ 4 wheel ออโต้ฮอนแล้วนะครับ สับมันๆเลยครับคันนี้ สีรถเป็นสีขาวครับผม แจ้งเปลี่ยนสีลงเล่มเรียบร้อยครับ ช่วงล่างหน้าหลังนี่เป็นของคาน VX80 นะครับผม หลังเป็นเต็ด ยางเป็น Maxxis ครับ 37 แต่ก็ปีเก่าแล้วฮะ แร็คหลังคานี่เป็นของใหม่นะ แต่ผมไม่รู้ยี่ห้อครับ สติ๊กเกอร์มันหาย โช้คนี่เป็นโช้ค Profender ครับผม Sub Tank 4 ต้น ช่วงล่างวางมาดีครับคันนี้ ไม่สายไม่ร่อนเลยฮะ ระบบไฟใช้ได้หมดครับ แอร์หนาวเลย วินเป็นวินวอนครับ 8,000 เอ้ย วินวอนตัว 12,000 ครับ ขออภัย เดี๋ยวลองไปสตาร์ทเครื่องดูภายในนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังครับผม เครื่องดี แอร์เย็น เกียร์ออโต้ครับผม มีวอลแดงให้ คันนี้ความร้อนแก้มาแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนเลยฮะ ภายในสวยครับผม พรมกระดุมเป็นเบาะหนัง ไฟเพดาน เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ อินเวอร์เตอร์ก็มี sub box อินเวอร์เตอร์ครบเลยคันนี้ ไปดูห้องเครื่องครับ ครับ เครื่องเป็นเครื่อง 1KZ นะครับผม วางมาดีสมบูรณ์มากครับผม น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้ใหม่หมดครับ วินเป็นวินวอนครับผม 12,000 ใช้ได้ครับ แรงดี ช่วงล่าง ขออภัยนะครับ พอดีผมมาถ่ายรูปให้เลยล้อรถมันจะเลอะหน่อย คานเป็นคาน VX80 ครับผม คานสะบัด Profender โช้ค Profender Sub Tank ล้อเป็นล้อ10 นิ้วครับ-44ช่วงล่างคัสซีสวยครับผม ท่อเลส 2.5 ผมขายพร้อมทะเบียน 63 เลยครับ ทะเบียนภาษีกันยา 66 เลยผมพอดีผมเพิ่งต่อมาครับ รถชื่อผมเองครับ สนใจมาดูและทดลองขับได้ครับผม ผมไม่หวงรถครับมาเทสได้ แอร์เย็นมาก ครับเดี๋ยวผมลองไป เทสให้ดูเล่นๆครับ